เรากำลังจะไปดูหนังเรื่องร่างทรงกัน ความรู้สึกแรกใช่ปะตอนนี้ความรู้สึกแรกคือจะอ้วก <laughs> คือ
มันเวียนหัวเว้ยทุกคน มันก็จะมีความแบบให้สมจริงเหมือนเดินตามกล้องมันก็จะเขย่าเขย่าเขย่า pan ไป pan มาเขย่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 าอาจจะดูเป็นคนโง่ในการรีวิวนิดนึงแต่นี่คือแบบจะเล่าให้ฟังเหมือนแบบเพื่อนเล่าให้ฟังแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่า คือตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดในสภาพหัวยุ่งมาก เรากำลังจะไปดูหนังเรื่องร่างทรงกัน
มึงเป็นไผ มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร
ก็คือมีคนบอกให้ไปรีวิวเนาะ กลัวผีใจจะขาดแต่ก็จะไปดู อันนี้คือจะดูรอบ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ถามว่าตอนนี้กี่โมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ยังไม่ได้ซื้อตั๋ว จะรอดไหม รอลิฟต์อยู่ รอลิฟต์อยู่ ลิฟต์มาแล้ว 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 โอเค เรามาถึงตู้แล้วนะ วิธีกด โอ้โห รีบก็รีบ แต่ก็เรื่องร่างทรง สิบเอ็ดโมงครึ่ง รีบๆกดก่อนเลย อะไรก็ไม่รู้ หนึ่งคน ตอนนี้เขาจองตั๋วได้มากสุดสองคนนะ เพราะว่ามันแบบโควิดอะ เอาแบบบนๆเลย จะหล่อนไหมวะ เอาตรงนี้คนเดียว หมื่นสี่ นี่คืออะไร เบอร์อะ ไปก่อนเลย รีบมาก ไม่ทันแล้ว ชิยง อันนี้คือบัตรเครดิต มันง่ายมากเว้ยทุกคน สอดบัตร อันนี้ใช้บัตรไทย ไป มาแล้ว แล้วก็กดเลือก คือตอนนี้รีบมาก ถามว่าจะสะสม point ไหม อ่ะ คนอย่างเรา รีบก็รีบ แต่ว่า point ก็ต้องเอาเนาะ ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปค่ะ อ๋อ อันนี้ต้องใส่ไอ้นี่ก่อน วันเกิด แล้วก็อันนี้เบอร์โทรศัพท์ โอ๊ย รีบก็รีบ ดิ เขาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ ช่างมัน ไม่เอาละ เดี๋ยวไม่ได้ดูหนัง นี่คือตั๋วที่เคยบอกนะทุกคน หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เราได้ตั๋วมาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูหนังมา แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าน่ากลัวแบบที่เขาบอกหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยเริ่มน่ากลัวแล้วเพราะพูดคนเดียว ไปดูหนังก่อนนะจบแล้วทุกคน ตอนนี้เพิ่งดูจบสดๆร้อนๆ ออกมาความรู้สึกแรกใช่ปะ ตอนนี้ความรู้สึกแรกคือจะอ้วก <laughs> คือจะอ้วกแล้ว เดี๋ยวจะไปรีวิวละเอียดอีกทีนึง แต่คือความรู้สึกแรกตอนนี้ขอพูดเลยว่าเวียนหัวแล้วจะอ้วกมากแบบ โอ๊ยพระเจ้า
โอเค ทุกคนเวลาผ่านไป สิบสอง ชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
ไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงหรอก คือดูจบบ่ายโมง ประมาณบ่ายสอง เพิ่งถึงบ้านหลังจากไปทำนู่นทำนี่มาใช่ปะ ก็คือเราจะมารีวิวเรื่องร่างทรงกัน พร้อมโค้ก กินไปด้วยเพื่ออรรถรส กินอีกแล้ว วันนี้ไม่มีเป็นเนื้อเป็นหนังแต่ว่าเรามีโค้กคือทุกคนอย่างที่เราบอกไปเลยนะว่าเราขอเตือนก่อนว่าอาจจะมี spoil ถ้าคนกลัว spoil ก็คืออย่าฟังแล้วกัน เพราะว่านี่ไม่รู้ว่าจะหลุด spoil ออกมาตอนไหน อาจจะ spoil โดยไม่รู้ตัวแล้วเดี๋ยวจะโดนว่าได้ ก็คือถ้ากลัว spoil อย่าดู แต่ถ้ารู้สึกว่ากลัวเรื่องนี้ไม่อยากดูก็ดูก็ได้ หรือว่าถ้าใครแบบไม่กลัว spoil จะดูก็ได้เหมือนกัน อุ้ยแก้ว เอ พี น่ารักมาก คือเรื่องมันมีอยู่ว่าหลังจากที่ออกมาจากโรงใช่ปะคือรู้สึกแรกคือจะอ้วก จะอ้วก คือแบบมันเวียนหัวเว้ยทุกคน พูดยังไงดีอะเขาถ่ายทำเป็นแนวแบบ documentary เป็นสารคดีอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็จะมีความแบบให้สมจริงเหมือนเดินตามกล้องมันก็จะเขย่าเขย่าเขย่า pan ไป pan มาเขย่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 าคือถามว่ามันจะอ้วกขนาดนั้นไหมมันไม่ได้จะอ้วกขนาดนั้นแต่มันจะมีความแบบ เอ้ยขอนิ่งกว่านี้ได้ปะวะกรอบมือนิ่งกว่านี้ได้นิดนึงอะไรอย่างงี้เออมันจะเป็นมุมมุมนั้นเว้ยแล้วคือก่อนไปดูอะรู้แค่ว่าเรื่องร่างทรงทำโดยคนไทยคนเกาหลีนาฮงจินกับพี่โต้งบรรจงใช่ไหมเขาแบบร่วมมือกันสร้างแล้วก็รู้ว่ามันเป็นเชิงสารคดีแต่นอกจากนั้นคือไม่รู้เลยแล้วพอไปถึงเว้ยคือพอดูอะแรกๆอะก็แบบเฮ้ยคือเรื่องนี้มันจะเดินเส้นเรื่องว่าป้านิ่มป้านิ่มเป็นร่างทรงของย่าบาหยันทางอีสานเนาะคือน่าจะไม่มีจริงอันนี้น่าจะเป็นสมมุติขึ้นมาอะไรเงี้ยคือนี่ก็แบบว่าเฮ้ยป้านิ่มมีจริงปะวะครอบครัวป้านิ่มมีจริงปะวะหรือเขาไปจ้างนักแสดงมาวะอุ้ยแต่ป้านิ่มก็แบบเนียนมากเลยจริงปะวะอะไรเงี้ยแต่สรุปคือป้านิ่มเป็นนักแสดงนะคือทุกอย่างเป็นพล็อตเรื่องขึ้นมาอะไรอย่างงี้หลังจากดูไปได้แบบเกือบจะจบเรื่องก็เลยรู้ว่าอ้าวอีนี่มันเป็นการแสดงไม่คือเขาไม่ได้แสดงไม่เนียนนะแต่คือพล็อตเรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นจริงไม่ได้อะไรเงี้ยคือเหมือนป้านิ่มเป็นร่างทรงของย่าบาหยันซึ่งย่าบาหยันเป็นบรรพบุรุษของชาวอีสานที่เขาเชื่อกันว่าเป็นคนที่ทำให้แบบหมู่บ้านนั้นอ่ะอยู่ดีมีสุขกินดีทำมาค้าขึ้นสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยคือป้านิ่มอ่ะแกก็เป็นแบบรุ่นที่สามที่แบบสืบทอดร่างทรงมาอะไรอย่างงี้นะแกก็จะมีความแบบว่ารักษาโรคที่ เกี่ยวกับภูตผีปีศาจเหมือนแบบโดนของอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ปะเสร็จแล้วเรื่องมันก็ดำเนินไปแรกๆก็จะปูเรื่องว่าเออป้านิ่มแกเป็นใครแกเป็นคนรักษาหมายถึงว่าเป็นคนในหมู่บ้านในที่แบบว่าคอยดูแลไม่ใช่สิไม่ใช่ดูแลเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าคอยคอยช่วยเหลือคนที่เหมือนโดนของเข้าเอาว่าง่ายๆเหมือนแบบปวดท้องไม่รู้สาเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วนางก็จะปูเรื่องสรุปนี่ก็คือ spoil ละถ้าใครดูถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอย่า spoil ปิดเลยขอร้องเพราะว่าหยุด spoil ไม่ได้จริงๆ หยุดเล่าเรื่องไม่ได้จริงๆเพราะว่าถ้าไม่เล่าเรื่องก็จะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้เข้าใจเพราะจริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเรื่องก็จะเล่าไปถึงว่าป้านิ่มมีครอบครัวมีพี่สาวพี่สาวป้านิ่มคือป้าน้อยคือป้าน้อยเนี่ยเกือบจะเคยเป็นร่างทรงละเป็นร่างป้ายายอะไรวะพูดอะไรวะย่าบาหยันย่าบาหยันเกือบจะไปเข้าร่างป้าน้อยละแต่ป้าน้อยไม่อยากเป็นร่างทรงป้าน้อยก็เลยเหมือนแบบว่าหนีไปเข้าศาสนาคริสต์ป้านิ่มก็เลยจะต้องมาเป็นร่างทรงแทนอะไรแบบนี้เอออ่ะข้ามไปเอออีป้านิ่มเนี่ยก็จะมีหลานชื่อมิ้งใช่ไหมมิ้งเนี่ยก็เป็นแบบวัยรุ่นอายุยี่สิบนิดๆทำงานข้าราชการมีวันหนึ่งคือเนื้อเรื่องมันก็ปูแบบงงๆนะคือไม่รู้ว่างงคนเดียวหรือเปล่าเอาเป็นว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันอาจจะดูเป็นคนโง่ในการรีวิวนิดนึงแต่นี่คือแบบจะเล่าให้ฟังเหมือนแบบเพื่อนเล่าให้ฟังแล้วกันนะมิ้งเนี่ยมิ้ง คือเหมือนเขาก็ปูเรื่องว่าในงานศพไปนอนที่วัดก็มียายตาบอดออกมาคนนึง คือภาพมันน่ากลัวมากเว้ย แต่จริงๆแล้วมันเหมือนจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง คือหนัง mood and tone มันจะเป็นแบบภาพมันจะเป็นโทนเย็นโทนอะไรอย่างนี้สไตล์แบบผู้กำกับเกาหลีคนนี้นะ เออแรกๆมันก็จะเป็นความแบบว่าเฮ้ยแม่งแบบอะไรวะอะไรวะอะไรจะเกิดขึ้นวะเหมือนแม่งเกิดเรื่องมาเยอะมากเกิดเรื่องแบบปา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 บอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือเหมือนที่เกิดมาคือก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดเรื่องนี้มาเพื่ออะไรเหมือนแบบเหมือนมันเอาฉากนึงที่ใน trailer น่าจะมีมั้งที่เป็นยายตาบอดยายตาบอดโผล่มา
มิง มิง
ก็คือตอนแรกนึกว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่มันจะมาสิงร่างเปล่าวะแล้วสุดท้ายก็เหมือนจะไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยและไอ้มิงเนี่ยเหมือนจะโดนผีเข้าตอนแรกในเรื่องจะปูประมาณว่าย่าบาหยันจะย้ายจากร่างป้านิ่มไปอยู่ร่างมิงตอนนี้ก็ยังพูดถึงแบบ continue เรื่องร่างทรงอยู่นะว่าป้านิ่มเป็นร่างทรงมิงจะกลายเป็นร่างทรงแต่มิงก็คือเหมือนมีอาการแบบผีเข้าแปลกๆนิสัยแปลกไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มหลอนๆนิดนึงแล้วมีแบบจังหวะตุ้งแช่ตุ้งแช่นิดนึงอะไรอย่างงี้คนก็จะสะดุ้งกันทั้งโรงแล้วแบบคนข้างๆคนเกาหลีนี่ก็สะดุ้งเว้ยแต่ว่าแบบนึกว่าสะดุ้งอยู่คนเดียวไอ้เกาหลีข้างๆก็อย่างเงี้ยเหมือนกันก็แบบว่าโอ้ยเกาหลีสะดุ้งเออเกาหลีสะดุ้งว่าที่คนเกาหลีเขารู้สึกกลัวมากๆกันก็คืออีฉากในบ้านเนี่ยแหละที่มันแบบกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยถ้าบ้านใครมีกล้องวงจรปิดอ่ะก็อาจจะกลัวก็ได้นะดูแล้วกลัวนี่คือเอาจริงๆป่ะคือเกาหลีอะดีอย่างบรรยากาศมันไม่น่ากลัวเหมือนที่ไทยเว้ยก็เลยกล้าไปดูหนังผีปกติกลัวผีมากแต่ว่าถ้าเป็นที่ไทยอ่ะบรรยากาศทุกอย่างมันจะน่ากลัวไปหมดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรแค่แบบสมมุติว่าเดินลงมาตามถนนใช่ต้นไม้มันก็จะเริ่มมีขวดมาตั้งละเริ่มมีผ้าสีมาผูกละนี่ก็น่ากลัวเกาหลีไม่มีหรอกไม่มีผ้าสีไม่มีอะไรผูกตามต้นไม้หรอกมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วไงคือประเทศไทยอ่ะสมมติว่าเดินเข้าตึกมาหน้าตึกแม่งต้องเริ่มมีละมีหิ้งมีอะไรใช่ไหมมันก็เลยแบบน่ากลัวเว้ยอันนี้มันเลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นี่คือความคิดเห็นนะคิดว่าเอ้ยผีก็อยู่ประเทศไทยอะไรเงี้ยที่นี่ก็ไม่ค่อยมีก็เลยไปดูอ่ะเออแต่ถามว่าแบบตื่นเต้นไหมเออตื่นเต้นตื่นเต้นเร้าใจมากแต่แค่เส้นเรื่องมันแปลกๆคือจะโดนด่าปะวะคือคือฉันน่าจะโดนด่าปะวะ พวกภาพอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาจะพยายามแทรกว่าคนไทยแบบมีความเชื่อเยอะอย่างเช่นมีแบบภาพพญานาคพระพุทธรูปหรือว่ากุมารทองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบแทรกแทรกแทรกเข้าไปเยอะให้คนรู้สึกถึงความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเหมือนจะพูดให้แล้วจะเฉลยแต่สุดท้ายก็ไม่เฉลยก็ปล่อยค้างเติ่งออกมาอย่างงี้เขาอาจจะคิดว่าเขาให้คิดเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือนี่คิดว่าที่มันจะมีประโยคนึงในหนังใช่ปะเขาพูดว่าแกไม่เห็นหรือไงรถของไอ้มันชื่ออะไรวะมันจะมีตัวละครนึงเหมือนแบบมันชื่ออะไรวะแย่ละชื่ออะไรอ่ะนี่เพิ่งดูเองเมื่อเช้าทำไมนึกไม่ออก ก็คือรถของลุงก็คือพี่ชายของป้านิ่มในเรื่องพูดว่าเนี่ยไอ้รถของไอ้เนี่ยมันแปะสติกเกอร์ข้างหลังว่ารถคันนี้สีแดงไม่รู้เหรอเห็นไหมล่ะว่ามันแปะสติกเกอร์รถคันนี้สีแดงไอ้คนที่คุยด้วยก็เออเห็นทำไมเหรอเป็นแปลว่าอะไรเหรอไอ้ร่างทรงอีกคนนึงคนที่พูดว่าไม่รู้เหรอไงว่ารถคันนี้สีมันก็แบบยิ้มมุมปากแบบ อย่างเงี้ย เหมือนจะเฉลยแล้วก็ไม่เฉลยอ้าวกูก็อยากรู้สิมันแปะสีแดงแล้วมันจะเกิดอะไรผีโกรธหรือผีชอบหรือหรือดึงดูดผีหรืออะไรไม่บอกก็เลยแบบ อ้าวจบแบบนี้ทิ้งฉันไว้กลางทางอย่างนี้ได้ยังไงแต่ก็เออเขาคงเป็นหนังแบบสารคดีไงเขาอาจจะไม่สามารถที่จะเจาะจงออกมาได้ว่ามันเพราะอะไรเพราะจริงๆคนมันก็ติดสติกเกอร์รถนี้สีแดงสีเขียวสีดำอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะนั่นแหละถึงไหนแล้ววะคือพูดมั่วไปหมดเลยไม่อะแต่ที่ข้องใจสุดคือทำไมผีต้องเป็นซอมบี้คือไม่ได้คาดหวังเลยนะเว้ยว่าแบบผีมันจะออกมาเป็นซอมบี้เข้าใจปะคือคนโดนผีเข้าเขาจะเป็นซอมบี้กันเหรอมันซอมบี้มากอะตอนแรกเรื่องมันจะดูไทยใช่ป่ะเป็นแบบคนไทยแนวแบบคนไทยเขียนอะไรเงี้ยพอเป็นซอมบี้ปุ๊บรู้เลยว่าเกาหลีเขียนใช่ไหมเนี่ยแบบท่อนเนี้ยช่วงนี้เลยอ่ะเกาหลีแกใส่ซอมบี้แกลงมาในแบบหนังไทยใช่ไหมอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าคนไทยดูก็จะแปลกปะวะมีฉันคนเดียวที่แปลกหรือปะก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนตัวคิดว่าหลอนไหมก็ฉากในบ้านน่ะหลอนบางฉากก็สะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนกลัวผีคนจิตอ่อนอาจจะกลัวได้แล้วก็ถ้าอยู่ประเทศไทยนี่ก็คงนอนไม่หลับไปสักวันหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเข้าไทยแนะนำให้ทุกคนดูไหมหรอก็ลองดูมันก็เป็นแนวแบบสารคดีมันจะเรียกเป็นสารคดีได้ปะวะจะเป็น documentary ก็เป็นมันก็เป็นหนังอะเป็นแบบหนังเออเอาเป็นว่านี่รู้สึกว่ามันเป็นหนังมากกว่าเป็น documentary แล้วกันพอดูจบอะคือเส้นเรื่องมันมาเหมือนเป็นสารคดีจริงแต่จริงๆแล้วแบบเนื้อเรื่องมันมันหนังมากเลยอะมันไม่น่าจะมีอย่างนี้ในชีวิตจริงปะตอนแรกนึกว่ามัน based on true story ไม่รู้ดิถ้าเข้าไทยก็ลองไปดูกันนะแต่ว่าถ้าเล่าขนาดนี้ยังจะไปดูกันอยู่ปะขอโทษที่เล่าละเอียดเกือบจะละเอียดยิบคือเส้นเรื่องเอาอะสรุปเลยนะเนื้อเรื่องแบบสั้นๆโดยดีดีก็คือป้านิ่มเป็นร่างทรงหลานป้านิ่มคือมิงโดนผีเข้าแล้วป้านิ่มจะช่วยให้มิงผีออกแค่นั้นเลยนี่คือเส้นเรื่องทั้งหมด ประมาณนี้เลยใช่นี่คือเส้นเรื่องมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ว่าหนังมันชั่วโมงนิดๆได้เออสำหรับคนที่ชอบหลอนๆก็ลองไปดูนี่คือการรีวิวหนังรู้เรื่องไหมถ้าไม่รู้เรื่องก็คอมเมนต์นะแล้วเดี๋ยวจะไปตอบเหมือนเดิมคือถ้าสมมติว่าพูดแบบดูจบปุ๊บแล้วพูดเลยอาจจะไม่รู้เรื่องยิ่งกว่านี้เพราะว่าตอนแรกว่าจะนั่งพูดที่หน้าแถวแถวโรงหนังอะไรเงี้ยแต่เสียงมันดังมากรีวิวไม่ไหวเดี๋ยวแบบไม่ได้ยินกันเลยกลับมารีวิวที่บ้านจริงๆไม่อยากจะรีวิวกลางคืนด้วยซ้ำกลัวแบบกลัวตัวเองกลัวผีเนี่ยแหละแต่ว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนดูนี่คือแบบนั่งงี้เลยนะแบบ พร้อมปิดตาพร้อมแบบเวกเวกอะไร เออ แล้วแอบมีฉากแบบ สิบแปด บวกด้วยเว้ย แล้วก็ไม่เข้าใจว่าจะมีฉากนั้นมาทำไมเหมือนกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่เลยอะ สิบแปด บวกในที่นี้คือแบบโยกเลยอะโยกเลย แล้วก็มีเห็นแบบนู่นนี่นั่นของผู้หญิงอะไรแบบเนี้ย ก็เลยงงว่าแบบ เราต้องมีฉากขนาดนั้นออกมาด้วยเหรอ เออ แต่มันออกมาแล้วแหละ เตือนไว้เผื่อแบบคนไปดูจะได้เตรียมใจที่จะดู โอเคทุกคน รีวิวหนังของเราจบแต่เพียงเท่านี้ทุกคนคิดว่าจะไปดูกันไหม ถ้าไปดูก็ขอให้ทุกคน enjoy กับร่างทรง โอเคเลยคลิปนี้ก็จะขอจบลงเท่านี้ ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปกินกันนะ